เช้าวันจันทร์ อากาศแจ่มใส แต่ไม่ได้แจ่มใสเหมือนกับนักศึกษาผู้ชายคนหนึ่ง ที่ชื่อว่ากอง เขาเป็นนักศึกษาที่ขยันเรียนมากๆ แต่วันนี้ดันตื่นสาย และเขากำลังจะออกเดินทางไปมหาวิทยาลัย เพื่อไปส่งงานให้ทันเวลา
โอ้ยจะสายแล้ว ถ้าไม่รีบไปมีหวังส่งงานไม่ทันแน่เลย
ในขณะนั้นก้องทำท่ากำลังจะข้ามถนนไป แต่ได้ยินเสียงตะโกนจากคนอื่น นั่นก็คือรุ่นพี่ในมหาลัยที่กำลังเดินข้ามถนนอยู่เหมือนกัน
เอ๊ะถนนก็โล่งนะ ถ้าฝ่าไปก็คงไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยนาย เห็นไฟแดงไหมน่ะ เดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุหรอก
โหพี่ถนนก็โล่งนี่ ไม่มีรถด้วย
ในตอนนั้นที่ก้องกำลังจะข้ามถนน เสียงรถที่กำลังแล่นมาด้วยความเร็วจากด้านขวา ตัดหน้าไปอย่างเฉียดฉิว
เฮ้ย ดีนะที่ไม่ข้ามไปเมื่อกี้ ไม่งั้นโดนแน่
เห็นไหมล่ะ บอกแล้ว บางทีการรอแค่ไม่กี่วินาที อาจช่วยชีวิตเราไว้เลยก็ได้
หลังจากนั้น รุ่นพี่ก็เดินจากไป ในขณะที่ก้องกำลังจะเดินข้ามถนนอีกครั้ง จู่ๆมีรุ่นพี่ผู้หญิงสองคนที่กำลังคุยกัน แล้วกำลังจะเดินข้ามถนน
พี่ครับระวังนะครับ
โดยที่ไม่มองรถที่กำลังจะขี่มาในตอนนั้น ในเหตุการณ์เมื่อครู่ จึงทำให้ก้องได้เรียนรู้ว่า การหยุดรอไฟแดงเมื่อครู่ แม้ว่าอาจจะช้าไปกว่าปกติ แต่ก็ได้ช่วยชีวิตผู้คนในอีกหนึ่งชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ก้องได้รับบทเรียนในครั้งนี้ที่มีค่าต่อเขามากๆเลย
ทำไมมาก่อนอาจารย์อีก คิดว่าผ่านไปไหนมาซะอีก
ไม่ล่ะ วันนี้เรารู้แล้วว่ากฎจราจรไม่ได้มีไว้ป้องกันแค่ค่าปรับ แต่มันยังมีไว้ช่วยชีวิตเราและคนอื่นด้วย
ข้อคิดจากเรื่องนี้ บนถนน ความรีบเพียงไม่กี่วินาที อาจแลกมากับความสูญเสียที่ไม่มีวันย้อนคืน หยุดเมื่อไฟแดง เพื่อให้เราทุกคนได้ไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัย